สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน บ้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะลงพาไปดูว่าแถวนี้จะมีเล้าไก่หรือเล้าห่านบ้าง แล้วก็เล้าเป็ด แป๊บนึงถ่ายคลิป ที่นี่แดดร้อนมากเลยครับทุกคน โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแฮนด์กล้องก่อนนะครับ เล้าเป็ดจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ดูนิ้วชี้ แล้วเล้าไก่ก็จะอยู่ทางนี้ครับ ตรงนู้นก็คือร้านค้า แล้ว นี่ก็คือบ้านเก่าของยายผมนะครับ เดี๋ยวเราพาไปลุย ลุยป่ากัน ก่อนที่จะลุยป่านะครับ เดี๋ยวผมพามาดูผักสวนครัวก่อน ว่าผมปลูกอะไรบ้าง แฮนด์กล้อง ผัดกะเพรามะเขือ แค่สอง มีแค่นี้ ปลูกแค่นี้แหละครับ คน แถวนี้จะมีต่อเยอะนะครับ เวลาผมนอนตอนกลาง กลางดึกทีไรนะครับ หมาหอนทุกทีเลย เดี๋ยวแฮนด์กล้องก่อน นี่ครับ นี่ก็คือพ่อผมนอนอยู่บนเปล แล้วตรงนี้จะเป็นชาวบ้าน ตรงนี้ไม่ ไม่น่ามีวัว เอ้ย นี่ก็ขนไก่ ทุกคนครับ ใครว่าที่นี่ ร้อนที่สุดครับ ร้อน สี่สิบเอ็ด องศาเลยทีเดียว เดี๋ยวพาลุยป่ากันเลยนะครับ แฮนด์กล้องอีกครั้ง ว้าว ทำชมวิวแถวนี้ อากาศบริสุทธิ์มาก นี่นี่ก็คือต้นอ้อย ตรงนู้นก็เหมือนกันต้นอ้อย แล้วนี่ก็คือ นี่ก็คือซากขยะครับ วันเกิด วันนั้นก็เป็นกล่องเค้กครับ สำหรับแค่นี้ ทุกคนก็ดูกันหมดแล้วใช่ไหมครับ บาย